เสียบบ่เสียบ
สำบายดีพี่น้องป๊าดไทเฮียนนี่แหมผู้นั้นเนี่ยกิน
อย่าปาก
พี่น้อง
มาเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เฮียนยูโรเฮียนแม่ปู
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ
เบิ่งไทเฮียนนี่เด้อ
นี่ล่ะพี่น้องมายามหลาย
แม่ดูกแม่บูด
พี่น้องมายามหลายจังซี่ล่ะ
แม่ดูกแม่บูด มีแต่สระอูอ่ามีแต่สระอูอีหลีปูดูกบูด <laughs> ยูโรซะเปลี่ยนเป็นไหมแต่ยูโร
ยูโรเนี่ยกับซาลาอู
เออยูโร
กับยูดิแม่ใหญ่กับผู้ แม่กับปู่ลูกกับยูโร
ไม่ปากกับหนู
แม่ป้ากับหนู
เขาจะเป็นกล้วย
อันนี้ อันนี้อันนี้ยูหนุ่ย
เนี่ยโยนจะได้ยินว่าขอบเตอเป็น
อันนี้ยูหนุ่ย
อันนี้กันนุย
กล้วย
แสดงว่าพี่เป็นควาย
เนี่ยไม่เอ็ดถ่ายเลย โคตรเจอเป็นถ้วย
ไผเป็นคุ้ย
เห็ดไหมดู
ไผเป็นคุ้ย
เราเตอเห็ดไหมดูเห็ดไหมเห็ดไหมเห็ดไหม
คอปเตอร์เป็นคุ้ยนะ
ให้จังได้กล้วย
ก่อยเลยสิไอ
เอา
เฮ็ดดีๆมาก เขาจะละอู
เอาคุ้ย คุ้ยอย่ามากินข้าวน้ำหมูเด้อคุ้ยแต่ไปกินหญ้าเด้
จังได้สัตว์ขึ้นคอปเตอร์เป็นกล้วยวันนี้นะ
อยู่เอาสลัดรถแน่ค่ะ
ปาดผู้นั้นเนี่ยกิน
นี่ค่ะ สลัดรถ
นี่แหละจ้า เอาไปนั่นจะออก
กินข้าวกับว่าแซ่บปานใดดอกแต่ว่าคันแม่นอันมีหอยแครงกับกุ้งนี่ก็สิแซ่บอยู่
บ่ บ่บ่ บ่เคยกิน
กินกลับมา
บ่เคยกินข้าวแซ่บจักเทียเบิ่งหุ่นโลด
ว่ากินข้าวได้พี่น้อง กินข้าวปุ้น เอามันขึ้นมาหลายแต่
อย่ากินข้าวเด้อมันสิอ้วน
ก็กินข้าวปุ้นเลยเอา
เดี๋ยวเด้อ
อยากมากก็มากเอา
เอาบักหนึ่งบักหนึ่งคือบ่เห็นน้ำหมู่
ว่าเห็นไปใส่บุไปหาต้มกินต้มไก่ทางไหนบุ
มันมาให้ มันมักต้มตัวนั้นมันจ้ะมันมักต้ม
บอกให้กินน้ำกันกับบ่มา
เอามื้อหนึ่ง อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
กินแต่เขาวกับแต่น้ำตำกับพ่อล่ะ
เอาว่า
ปลาแซลมอนเอาวะ
สุกแล้วเด้
เป็นตาแซ่บอยู่ดอกพี่น้องไทเฮียนนี่หลายคน
มาเด้อจ้ามา
คนลงในห้ามมันเขาวันนี้เลยจริง
เออว่าเป็นหยังดอกค่ะ
นั่งสิไปตัดเสียงหมอไม่ก็ได้
ว่าแต่ว่าเป็นเพลงลิขสิทธิ์
อันนี้พ่อแม่นจ้ะ
พาไปเที่ยวรถไฟเนาะ
จัก
ไปสิไปลองอันเพลงนี้น้ำคอนเสิร์ต มาเด้อพี่น้อง หลายคน ไปตลาดอิหยังก็ข้องถมมา
ข้องถม
ฮะ
แขนเลยอันเนาะ
อืม
ถุงยางด้วยเนี่ย
นี่นึกว่าถุงใส่เปียกหอยอะ
ก็เอาใส่โลด
จะอ่อนนะ
เขาใส่เพียง
เอาค่ะ
จะมาของมัน
ของมันน่ะแซ่บ
ของมันนั่นเพียง
ของมันเห็ดแดดเดียว
อยากอายกินได้มัน
โอ
ทอด้
ยคำใหญ่เท่าใดแต่มันอิ่มไว
อ่าบ่ได้นะ บังไว้จ้ะบังกล้อง
เออบังบ่แม่นบังปากไว้มันคันว่าคำใหญ่
อันนี้อันยายดูกเสืออิหยังก่อน
สลัดผัก
สลัดโลดเด้
สลัดโล
สลัดโลซิมกัน
จำนำไปแล้ว
อันนั้นน้ำจิ้มมันนังแซ่บตัวเถา
จำจำน้ำ นี่แม่น้ำกินมันน่ะ
อืม
มันบ่มัก
เอ้า มันเป็นอัน มันบ่คืออันนั้นดอก
ซีฟู้ดบ่แม่นเป็นซีฟู้ดเออซีฟู้ดเดี๋ยว
มันบ่คือสลัดอันนั้นดอก
จ้า
อืม มันเป็นซีฟู้ดแต่
อืม
ซีฟู้ดใส่
ว่า
มันบ่คือน้ำ
ครีม
อืมเออซีฟู้ดใส่ครีม
สลัดดอก มันบ่คือน้ำสลัดผักดอก
คนบ่กินมายองเนสนะเดี๋ยวไปคือมายองเนส
โอ้ปลาเหลี่ยมนั่นเถอะ
มันมีอยู่
ปลาเหลี่ยมทั้งคุณ
ผสมอยู่
เยี่ยมกับว่าโตบักบ้านเฮามันแรง
ที่แรงมันหลาย
กินเป้าๆก็ได้
มาห่มอยู่พี่ ทีแรกมาห่มอยู่พี่ โดยเฉพาะยุโร
แบ่งน้ำ
เป็นได้ลืมว่าสิถามเป็นได้ก็มานบ่ เดินสายสองมื้อเด้เนาะ
แต่ค่าเนาะ
ก็ได้
แต่ค่าน้ำมันอยู่
ค่าน้ำมันอยู่จ้า
พอได้ค่าน้ำมันค่ากับข้าว
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่
นำทาง
FC เด้อที่ให้กำลังใจ ที่เพิ่นส่งค่า
ค่าน้ำมูกน้ำมัน
น้ำน้ำมันให้ จ้า
ค่ากับข้าวนำทาง
จ้า
มันนี้ว่าสิไปอีกอยู่มันไกล
มันเนี่ยว่าสิไปมันไกล
ไกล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 อยู่แต่ไอ้แก้มก็บ่ไป
อืม
มื้ออื่นแม่นอยู่ไสบุมื้ออื่น
เรื่องอันได้เอ็ดง่ายงาน
อื่น
บ่มีงาน
อื่นบ่มีงาน
มื้ออื่นไปรับเชิญ
ว่าไปอีกมันจะบด
มื้อฮื้อเด้
มื้ออื่นอยู่อืมอิหยังล่ะหึ
ไปซึ่งเบิ่งกันหักยังไง
อยู่กรุงเทพคือกันน่ะ
มื้ออื่นเพิ่นมื้ออื่นมื้ออื่นอุ๋งอิ๋งน้มโจ เข็มกับมนชัย
อ๋อค่ะ
หนูสายใยอ๋อมแอม
อืม
แล้วก็วรชัยบ่
อืม
นั่น
ไปรับเชิญปฐมอยู่หมอชิตมื้ออื่นอยู่หมอชิต
เมื่อคืนนี่ก็เอาหน่อยๆคนหนึงเด้
ผ่านบ่ใหญ่
อ่า จะไปกินยังนะ
ยายพูดยังไม่กินบ่
ไม่เมละ
จะผูจังไดจังยังผมจะแค่กิน
ยายผู้ต้องหมักม่วง
มักสุก
หมักย่อม
กินซุ้ม
กินส้มดี
กับแอปเปิ้ล
อืม อืม
กินฝีมือเรากินเราก็กินฝีมือเรา
ยายผู้ต้องหมักม่วงหมักสมทั้งหลายแหละ
ที่เข้าเงินยังหวาน
ก็เราอ้วนล่ะเนาะ
นี่แหละเอาหุ่นจั่งซี้แหละอย่าอ้วน
อย่าเบาใส่นะ
ไว้หลาย เอาเจ้าได้ลูกได้ผัวแล้วเนาะเฒ่า แต่เจ้าเป็นสาวเจ้าก็บ่อ้วนเดะล่ะ
เมื่อวานว่ามันเจ้าไปอันย่างมันเกิดยายไล่ไม่ได้ไป
พ่อใหญ่หยุดพ่อใหญ่หยุดเลาไปอั่นนี่คำลำไยแต่มื้อนี้ก็เลยเอาซื้อแบรนด์ไปให้เลา
อืม บ่ได้ไปคือกันเขาสิเริ่มซ้อมมื้อใด
เริ่มว่ามันเริ่มวันที่หนึ่งที่สองนี่บ่
อืมซ้อมรำนำจ้ะ
อืม เพราะว่าวันที่หนึ่งที่สองก็ซุมหมอลำอยู่นั่นซุมอันซุมนั่นเพิ่นก็สิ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 บ่รับงานแหมสิบ่ได้ไปนำหัวหน้ามีแต่บอสมีแต่บอสกับอุ๋งอิ๋ง
อืม
เริ่มแต่วันที่หนึ่งไป
ก็คือเข้าเขาดงหมด
แม่น ไปแต่พ่อกับลูก
แต่เจ้าพ่อกับลูกสาว
อืม
กับอีหล่า
อืม เป็นใดพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่
เผ็ด
เป็นตาแซ่บอยู่ดอก
แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บ
เกี่ยวอยู่เอาพุ่น
เออ แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเพราะว่าหลายคน
เพราะว่าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดเอามาสิแม่มึงเด้อ
คุณแม่มันมีน้ำอยู่ติดนะ
บ่มีแก้วแก้วน้ำแม่ลูก
ไปเอาแก้วแม่ เอานี่เอานี่ คุณแม่อยู่ห่างคุณแม่ถ้วยคุณแม่อยู่ห่างถ้วยห่างถ้วยอยู่ใส่
เบิ้งเตอร์เสียวให้เบิ้ง
แก้ว
มาเจอแม่
มื้อขอนแก่นก็ชวนพ่อยุทธไปเดะ
โอ้เผ็ด ก็บ่ไป
ฝนตกได้
โอ้มื้อคืนนี่บ่
แม่นทั้งฝนตกบัดนี้เฒ่าปู่เพิ่นว่า
มาเกี่ยวมาไปตั้งน้ำ
เพิ่นเอาบ่หลายคนก็เลย
อืม
ต่อแถว
เฮาก็บ่ได้ไปนำล่ะ
อืม
แดนเซอร์ก็ได้ไปบ่มื้อคืน
บ่คือ
เห็นอันเขามาเขาโดมนี่มื้อคืนไปบ่
ว่ามันบ่ได้ไป
โอ้ย
เนี่ยใหญ่ เอาไปเลยเสียนะ
โอ้ย
เนี่ยนี่น่ะ
โอ้ยแม่งแม่งหยัง
แซ่บบ่หวาน หวานบ่กินเฮากิน
อืมกว่าก็อยู่หัวกินอะไร
เผ็ด
เอาผู้หนึงขึ้นเป็นขั้วอยู่ทางนอกผมคือพวกเขากินน้ำหมู
แล้วท่านจะว่าเป็นควายควายยังมากินน้ำหมูไปกินหญ้าคันว่าเป็นควายนั่นน่ะ
มึงว่าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นกล้วย
มาแล้ว
กินต้มไข่อ๋อเดี๋ยวมันกินน้ำแม่เผ็ดหลายเผ็ดน้ำน่ะ
อยู่ทางนี้นี่
เออคอยโอเคอย่าจีเดียดคอยเถอะ
มอง
อืม
ข้างนี้ข้างนี้ปากเบิ้งเบิ้งเบิ้งแน่มึง
นี่ของเจ้าทั้งนี้ของแม่ทั้งนี้โอเค
โอ้เจอหอดทางอันปากเจ้าของพ่อ
อืม
เอาคือหมุน
คือสิหันมาทางนี้บ่
มันหมุนไปถือกหมองปากแม่ปูแล้วติบาดนี่
ดื้อก็ดื้อ
เออ
เผ็ด
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะ
สำบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ